โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A16 5G มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับการอัปเกรด Android ยาวนานถึง 6 ปีเต็มๆกันไปเลย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Step into a world of possibilities with the Samsung Galaxy.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A16 5G สมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้นะครับ โดยจะมาพร้อมกับการปรับปรุงในหลายๆส่วนเลยนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้ โดยสำหรับเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นการสนับสนุน Android นะครับเวอร์ชันเนี่ยใหม่ๆเนี่ยต่อเนื่องถึง 6 ปีเลยทีเดียว รวมถึงการอัปเกรดนะครับความปลอดภัยไปจนถึง 6 ปีด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าแบบ ใครที่ชอบแบบใช้ยาวๆอ่ะแบบถือยาวๆอ่ะก็แบบเชิญเลยอย่างนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่ารับประกันกันต่อเนื่องนะครับจนถึงปี 2030 กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่เคยมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่ไหนนะครับให้แคมเปญแบบนี้เนาะสำหรับสเปคของ Galaxy A16 5G จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 1330 นะครับในยุโรป ในส่วนของตลาดอื่นๆนะครับอย่างอินเดียและไทยเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 6300 แทนนะครับ โดยมี RAM 4 GB นะและหน่วยความจำภายในตัวเครื่อง 128 GB ครับรองรับการเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง 1.5 เทราไบต์นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะบางลงเพียงแค่ 7.9 มิลลิเมตรแต่ที่น่าเสียดายก็คือรุ่นนี้เนี่ยไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลอีกด้วยนะครับ Samsung Galaxy A16 5G นะครับจะมาพร้อมกับ One UI 6.1 บนพื้นฐาน Android 14 ครับในหน้าจอเป็น Super AMOLED 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ครับมีค่า refresh rate 90 Hz มีกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนรอยบากเนาะติ่งบริเวณด้านบนของหน้าจอนะครับกล้องหลังมี 3 ตัวครับในหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้านและ Macro 2 ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้ตัว Galaxy A16 5G นั้นมีมาตรฐานการกันฝุ่น IP54 พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ในส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับจะอยู่บริเวณปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ Galaxy A16 นะครับ 5G มี 3 สีด้วยกันได้แก่ Midnight Blue นะครับออกฟ้าๆหน่อยเนาะแล้วก็สี Gray นะครับสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับโดยเริ่มต้นก็คือ RAM 4 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ราคาในโซนยุโรปนะครับ249 ยูโรหรือประมาณ 9,150 บาท แต่ราคาไทยเนี่ยจะลดลงมานะครับในเรื่องของภาษีมันไม่เหมือนกันเนาะอยู่ที่ 6,999 จนถึง 7,999 นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะและถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย